ปกเนี่ยนะถ้าเย็บกลับเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องได้รูปทรงนี้ นะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะนำมาเย็บกลับกันเนี่ยนะคะให้สังเกตอย่างว่า ตัวเนี้ยจะอยู่ข้างบนนะคะชิ้นเนี้ยที่อยู่กับสาบเนี่ยค่ะ เขาจะ จากข้างในออกมาข้างนอก นะคะส่วนชิ้นข้างนอกเนี่ย เราจะต้องให้เขาตึง ชิ้นข้างนอกอันนี้คือชิ้นที่อยู่กับตัวนะคะชิ้นเนี้ยชิ้นที่อยู่กับตัวเนี่ยเราจะต้องให้ตรงเนี้ยเขาตึงพอตึงแล้วเนี่ย ตรงนี้เขาถึงจะไม่กระดกออกมาแบบนี้ถ้าเรา ใช้เส้นที่เรากลิ้งเย็บตรงกัน แล้วเราก็ยึด คอให้ตรงกัน ผลที่ออกมาคือชิ้นนี้จะตึงนะคะ ชิ้นที่อยู่ข้างในแล้วแบะออกมาข้างนอกเนี่ยจะตึง เราก็จะต้อง เก็บชิ้นนี้ชิ้นที่อยู่กับตัวนะคะชิ้นที่ข้างล่างเนี่ยนะคะเราจะต้องเก็บเข้ามา สักครึ่งเซนนะคะหรือ1หุนหรือ1ขีดแล้วแต่จะเรียกกันนะคะ เก็บเข้ามาหน่อยหนึ่งเพื่อให้ตัวเนี้ย เยอะกว่าตัวล่างนะคะ เราก็จะมาขีดตัวที่อยู่กับสาบเนี่ยเราก็ใช้เส้นที่เรากลิ้งนะคะเวลาเราเย็บกลับค่ะแต่ตัวที่อยู่กับ ชิ้นที่เราต่อกับตัวนะคะปกที่เรามาต่อกับตัวเนี่ยเราจะต้องแต่งเขานะคะปักเขาสักหน่อยนึง อันนี้ตรงนี้เนี่ยแนวใช้เส้นเดิมนะคะตรงนี้คือลำตัว พอตรงนี้เนี่ยเส้นเดิมเนี่ยค่ะ เส้นเดิมเขาคือเส้นนี้ นะคะเราก็จะหด นะคะเราจะหดเขาเข้ามา ตลอดแนวเลยค่ะ เพื่อให้ปกเนี่ย ไม่ตึงนะคะตัวนอกเนี่ยตัวที่จะมาเย็บกลับจะได้ไม่ตึงให้ตัวเนี้ย ตึงนะคะพอตัวนี้ตึงเนี่ยปกเขาก็จะงุ้มลงนะคะ นะคะเราก็แต่งเส้นเข้ามา ตลอดแนวเลยนะคะเฉพาะช่วงปกนะคะแต่ตรงลำตัวเนี่ยไม่ต้องนะคะ เราเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราตัดหัวผ้าให้เล็กเลยนะคะ ให้เหลือแค่กระเบียดเดียวนะคะ อันนี้คือแนวพับปกนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่หงจะไว้หัวผ้าครึ่งนิ้วเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ยึดครึ่งนิ้วนิดๆนะคะ นะคะ 5 หุนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย นำมาติดกัน อันนี้คือด้านในนะคะ แต่งหัวผ้าให้เรียบร้อยอย่างนี้เลยค่ะ แล้วกลางหน้าเนี่ยเดินเนาออกไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ตอนเราติดกระดุมนะคะ อันนี้ด้านนอก เดี๋ยวเราจะเดินกันแลบค่ะ ฝั่งนี้เนี่ยจะเดินที่สาบนะคะ ฝั่งเนี้ยช่วงตัวเนี่ยจะเดินที่สาบ แล้วก็อันนี้คือปก ปกเนี่ยจะเดินหรือไม่เดินก็ได้นะคะ อันนี้เรารีดปกแล้วนะคะ หลังจากเราตัดหัวผ้าแล้ว เราก็ไปรีดนะคะ ตรงนี้จุดตรงนี้สำคัญมากนะคะ เวลารีดนะคะ สังเกตดูนะคะ ที่พอเราตัดหัวผ้าตรงนี้ให้บางลงเนี่ย ตรงนี้เขาก็จะดูเนียน ดูเป็นเนื้อเดียวกัน นะคะ จะไม่มีปุ่มนะคะ ถ้าเราไม่ตัดหัวผ้าเนี่ย ตรงนี้จะเป็นก้อนๆ แล้วถ้าเป็นก้อนแล้วเวลาเขาล้มเนี่ยอย่างเงี้ย พอเขาพับลงมาเนี่ยค่ะ เขาจะ ตรงนี้จะมีปัญหานะคะ ดังนั้นต้องตัดหัวผ้าออก อันนี้เส้นกลางหน้านะคะ เดี๋ยวพี่หงจะขึ้นหุ่นแล้วก็ เราจะยึด ปก ข้างในกับปกข้างนอกเนี่ยค่ะ เราจะยึดให้เขาติดกันนะคะ โดยที่เราต้องนำเสื้อมาขึ้นหุ่นนะคะ ให้เส้นกลางตัวของตัวเสื้อนะคะ อยู่กับกลางตัวของหุ่นนะคะ ตรงนี้คือกลางนะคะ พอถ้าเรารีดได้ดีแล้วเนี่ย เราก็จะจับได้ง่าย ตรงนี้เราก็ยึดอย่างนี้ได้เลย เดี๋ยวเราจะกลึงด้วยมือ กลึงด้วยมือเนี่ยจะทำให้เส้นตะเข็บเนี่ยไม่แข็ง จะใช้วิธีเย็บก็ได้ แต่วิธีเย็บเนี่ยพี่หงว่าเขาแข็งไปค่ะ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกลางหน้านะคะ เราก็ปัก พอเรายึดแนวนี้ได้แล้ว เราก็ปัก เขาไว้ที่หุ่นค่ะ อย่าให้เขาขยับ นะคะ เราก็จะได้ทรงตรงนี้ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่ง จับอย่างนี้นะคะ พอจับแล้วเนี่ยเขาก็จะได้รูปของเขาเนี่ยค่ะ เราก็จะยึด กัดเข็มหมุดก่อน ใช้เข็มหมุดยึดข้างนอกกับข้างในให้ติดกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเนา พอเนาแล้วทีนี้เราค่อยกลึงนะคะ ทีละขั้นตอนค่ะ เพราะว่าถ้าเรากลึงไม่ตะเข็บ ไม่ตรงตำแหน่งดีๆเนี่ย ปกจะพลิกออกมาไม่สวยนะคะ อันนี้พี่หงเอามือจับข้างในไว้ด้วยคือ พยายามจับไล่เขานะคะ แล้วทีนี้ อันนี้กลางหน้าใช่ไหมคะเราก็จับตรงเนี้ย ให้ตรงกับเส้นกลาง ให้กลางกับกลางเจอกัน อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมายึดคอด้านหลังนะคะ จับเขายกขึ้นไปอย่างนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ของพี่หงมีซับไหล่กระตุกซับไหล่ ข้างใน ให้เขาเนียนก่อน ลายตรงนี้เนี่ยเขาไม่ใช่เป็นเส้นตรงเขาจะทะแยงลงมาดังนั้นเราอย่าไปขืนลายนะคะ เราจะต้องรู้ด้วยว่าเราตัดผ้าแนวไหน พอเราจับได้อย่างนี้ จับปกเขาแบะลงมา แล้วเราก็ยึดตรงนี้ค่ะคือเขาแบะตรงไหน เราก็ยึดตรงนั้นนะคะ เขาก็จะได้รูปตามที่เขาแบะลงมาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แนวด้านข้างนะคะ ทีนี้เราก็ไปกลึง อันนี้ข้างหน้าเมื่อกี้เรากัด ไม่จบนะคะกัดมาแล้วตรงนี้ยังไม่ได้กัดเราก็ไล่อย่างนี้นะคะ เราจะยึดปก ตรงตะเข็บเนี้ยนะคะด้วยการด้นถอยหลังนะคะใช้ด้ายคู่ ด้านนอกเนี่ยเราเนาเอาไว้นะคะ เราขึ้นหุ่นแล้วเราก็เนาเวลาเนาเนี่ยเนาฝั่งที่เป็นปกนะคะอย่าเนาทับตะเข็บนี้นะคะเพราะว่าตะเข็บนี้เนี่ยเราจะใช้ด้นนะคะ เนี่ยค่ะเนาให้อยู่ที่แนวปกนะคะ เราจะได้มีพื้นที่ในการ ยึดเนี่ยค่ะตะเข็บสองฝั่งเนี่ยให้เขาติดกันด้วยการด้นถอยหลังนะคะใช้ด้ายคู่นะคะระยะห่าง สักประมาณครึ่งนิ้วถึง2เซนแล้วแต่นะคะ แทงมาตรงนี้เราก็ถอยกลับไปอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เขาเรียกด้นถอยหลังนะคะเดินมาข้างหลังอย่างนี้นะคะ เขามีความโค้ง การใช้ด้น ด้วยมือเนี่ย ปกจะไม่ขืนนะคะแต่ถ้าเราจะเย็บก็ได้นะคะแต่ว่าการเย็บเนี่ย มันจะแข็งเกินไปอะค่ะ แต่เวลาด้นก็ต้องด้นให้ถี่หน่อยนะคะอย่าด้นห่างมากนะคะ อย่าเกิน2เซนนะคะ แล้ว2เซนเนี่ยห่างไปเดี๋ยวแนวโค้งเขาเนี่ยจะหลุด ก็จะติดกันนะคะ